เราจะ เราจะไปฝากบอก หนูนะครับ ผู้ส่งสารตัวนี้ก็ได้นะครับ จะบอกให้เจ้า ฝากเจ้า ไปบอกพระพิฆเนศด้วยว่า เอาเงินเอาทองมาฝาก ข้าพเจ้าด้วยเอาเงินเอาทองมาให้ข้าพเจ้าด้วยเอาเงินเอาทองมาให้นายกระทาทองของชีพด้วยนะครับ คาบเงินคาบทองมาให้ข้าพเจ้าด้วยนายกระทาทองของชีพฝาก ให้พระพิฆเนศ จงดลบันดาลให้ข้าพบพานแต่ความสำเร็จพบพานแต่ ความมั่งมีพบพานแต่กัลยาณมิตรที่ดีด้วยเถิดสาธุ
โอ้ได้ยินบ่ เอาเงินเอาทองมาให้ข้าพเจ้า